สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ วันนี้ขอสวมวิญญาณช่างแอร์ในตำนานครับวันนี้ ทำแอร์เจ้าดราก้อนบอลครับล้างระบบ นะครับเพราะว่า มันไม่ฉ่ำ พอถอดออกมาก็ วาล์วตัน ก็เลยตัดสินใจล้างระบบเลย ถอดตู้ออกมาครับ ผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าไม่ไดเออร์ก็วาล์ว2ตัวเพราะว่าคอมอะ แรงอัดมันดีเพราะว่าสายมันร้อน แต่พอมาจับอีกข้างหนึ่งมันอุ่นๆนะครับ ก็รู้ได้เลยว่ามันฉีดระบบ น่าจะมีอะไรอุดตันในระบบครับ ตอนนี้ก็ล้างระบบไปส่วนหนึ่งแล้วแหละ นี่ก็เลยซื้อน้ำยา F11 มาล้างตามท่อ นะครับ แล้วเตะเอาขวดสีสมๆมาล้างตาไก่ตาแมวตัวนี้ก่อน ให้คนนี้นี่ ให้นี่จักเสียไปจัก2 นาทีมันที่ล้างนั่นละเท่านั้นละ ให้เขาไปในระบบมัน นั่นละมันเห็นให้ระบบภายในขาวไปเลย ให้เขาไป ในนี้ล้างภายในครับภายในท่อ ภายในแผงภายใน แต่ไม่แนะนำให้ล้างคอมนะ พอล้างคอมจะใช้ F11 ดีกว่านะครับ F11 ตัวนี้ พอล้างแล้วสะอาดเลยครับสะอาดดีกว่าเบนซิน ตัวนี้ แต่พวกท่อเนี่ยครับเนี่ยเวลาเรา ล้างปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ครับท่อภายใน ทิ้งไว้สัก2 นาทีเอาท่อใหญ่นะ มันจะกัดไอ้พวก ที่มันเคลือบอยู่ตาม ท่อมิเนียมออกนะครับ ตัวคุณละตีคุณ พวกละไปซัดออกคุณละ พวกละออกข้างในคุณออกมาเอาแผงน้ำเนี่ยเข้าไปในแผง พัดเข้าไปได้ว่าในแผง
เขาบ่หลาย
เฮ็ดจังได๋ไม่ได้เขา
ครับ
แผง สายตัวเนี่ย สายตัวอยู่เนี่ยอยู่ในถุงแปลว่าดูนั่นๆสวมเข้าไปเรากรอกเข้าไป ต้องสวมเราก็กรอกเข้าไป ทิ้งไว้2 นาทีแล้วก็ทำความสะอาดออกเลยครับ ไม่ได้เรียนมานะ อาศัยพลพรรคลักจำ นะครับ เอาสวมใส่นี่ได้ปะ สวมใส่นี่เองสิ บ่ได้อีก หาวิธีเอาเข้าไป ฉีดใส่น้ำขวดอันนี้บ่ได้ติฉีดแล้วเอาล้มทางเอาไปได้ปะ เอาขวดไหมแต่ว่าเอาฝานี่เอาขวดไหมแต่เอาฝานี่ หาขวดไหม ฉีดเข้าไปในระบบมัน รื้อทั้งสองคัน รื้อไอ้ตัวเล็กด้วยครับไอ้ตัวเล็ก รู้สึกว่า แอร์ไม่ทำงานนะครับก็เลยรื้อหมดเลย นะครับถ้าจ้างเขาทำก็ประมาณ 3,000 ครับล้างระบบ คันนี้น้ำยาคอมแอร์แห้งครับไม่มีแรงอัด น้ำมันคอมนี่ แห้งสนิทเลยแต่ไม่น็อกระบบไม่ดำนะ ระบบไม่ดำนะครับ แต่น้ำมันคอมไม่มีคอมมันก็เลยไม่มีแรงอัดนะครับ รื้อออกหมด <laughs> มันต้องรื้อขนาดนี้เลยนะมันถึงจะเห็นนี่แผงมันอะ โอ้โหยับเลยต้องรื้อแบบสุดๆ ไม่รู้จะใส่คืนได้หมดหรือเปล่า เนี่ยแล้วปัญหาคือไอ้นี่แตกครับ จะต้องใช้กระดาษผ้าเทปพัน เอาผ้าเทปพันแล้วก็ยัดคืนที่เดิม แตกหมดเลยกรอบหมดเลยนะอันนั้นก็กรอบ ว่าอยู่ทำไมแอร์ไม่ค่อยเย็นอันนี้มันกรอบ ภายในก็ซิ่งมากครับนี่ อยู่งี้เลย ไม่รู้ว่าถ้าประกอบคืนได้ก็เปิดร้านได้เลย เปิดร้านซ่อมแอร์ได้เลย เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะประกอบคืนได้ไหม ไม่เสร็จวันนี้ก็พรุ่งนี้ครับมี2 step จะเอาคันไหนคันหนึ่งให้เสร็จก่อนครับ น่าจะเอาดราก้อนบอลให้เสร็จก่อนครับคันนั้นมันทำง่ายไอตัวเล็กนี่เอาไว้ก่อน เรามาดูกันแบบเร็วๆครับเหมือนเดิม นี้เราก็ใช้น้ำยา ล้าง แผงภายนอกนะครับแผงคอยเย็น ทีนี้ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเดือดออกมาขึ้นมาเรื่อยๆ ขวดละ45 บาท ถึงเวลาเติมน้ำยา
ลองอัดดิ
พิสูจน์ว่าทำได้ไม่ได้ก็เปิดเลยเนี่ย จะพิสูจน์ว่าทำไม่ได้ทำได้หรือไม่ได้ก็ตอนนี้แหละ
ปิดทำไม มันพอท่านปิดได้นี่
บ่ปิดว่าไปยังเปิดเลย
เอาใส่เลยดิ เนี่ยเกิดแล้วเพราะว่า
บ่เกิน เดี๋ยวนี้น้ำยาว่าท่านเรียนเขาอยู่
60หรอ ลงแล้วลงแล้วเรื่อยแล้วเรื่อยแล้วเรื่อยแล้ว อาจารย์ยู่ว่าประมาณ
สังเกตดูตัวนี้ครับ
45 40กว่านะอาจารย์ยู่ว่า 40อาจารย์ยู่ว่า
เดี๋ยวเครื่องมันจะนักไปเรื่อยๆได้ป่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปห้องน้ำแข็งเลย จับน้ำแข็งที่คอนี่เป็นน้ำแข็งนี่คือเน้นว่าเนี่ยนั่นเห็นไหมโอ้พอท่านเปลี่ยนเลย
บ้านเกิน อากาศจะ เราพวกที่มันนั่นมันเห็นยังไงมึงไอ้ปีนเห็นยัง
สีหลายโพดบอ
บ่แม่น้ำยามันบ่ทันเขามีแต่ล้มให้ล้มเขาไปก่อนต้องเขย่าแข้งแข้ง
มันไม่มีน้ำยา
แข้งถังแข้งถัง
มันไม่มีน้ำยา
นี่แข้งแข้งหัวลงนี่มันติดขึ้นนี่ แข้งไป
เห็นมองว่ามีน้ำยาป่ะเนี่ย
ได้เห็นบ่ ยาเลียนเขาเลยเห็นมั้ยเนี่ย
ไปเลี้ยงก็ไปแย่งหนังนี่แหละ
กันนั่นละที่แรกให้เอาล้มเขาก่อนจะผมเอาน้ำยาเลียนเขา
ว่ามีน้ำยาคือจะขวางถังเหรอ มีน้ำยา
ปากดีมึง
น้ำยา
มาย่ำเหลียวเหลียวมึงมาเอาหนาดิ
มีน้ำยา
พอเอาวางลงก่อนให้มันไล่ระบบลงก่อน
มาเร็ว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 
กันจับเบื้องตัวนี้ห้อนนี่แสดงว่าใช้ได้แอร์ สายนี่ห้อนนี่สายนี่ห้อนสายนี่เย็นนี่ใช้ได้
มาเร็ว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 
ถ้าเกิดสายตัวนี้ร้อนตัวนี้เย็นก็ใช้ได้ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ร้อนเนี่ยแสดงว่ามีอะไรตัน เปิดเลย เปิดไปเรื่อยๆ
มันไหลแล้วมันเย็นแล้วแต่มันทำงานอยู่เลยนี่
มันไหลระบบกัน
เอาขออีกแล้วนะขอไปเอาขอไป
เติม ปล่อยลมเขาอย่าไปหมุนเหรียญตัวนั้นให้หมุนด้วยถังคุณ ย่ำจะปิดให้ปิดด้วยถัง
โอ้ไอ้ขันทั้งสี่เติมเข้าไปไหลเฟียเลยผมพวกล่ะ น้ำยามันหน่อยแล้วนี่พวกล่ะขึ้นหลอดพอเลย พวกล่ะ
เดี๋ยวปล่อยมันไหลอากาศก่อน ตอนนี้กำลังเริ่มเย็นครับ
โอ้ได้การเลย
มันก็ยังค้นสั่งขี้มูกออกนั่นแหละ ถังก่อน ปิดถังไว้ก่อน
ทำก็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 ทำ
ฮะ
ก็ทำก็ทำ
เดี๋ยวมันมาขั้นฉ่ำล่ะ เดี๋ยวไปดิ
เอาอีกน้ำยาเขาอีก
มันจะเป็นข้ออากาศอยู่ ไอ้หนุ่ยยังไง กูตัวลงมา
รถอาบแล้ว
ฮะ
นี่ไหนวะ นี่ไหนเราวงดันมันจะผมจน
บ่ดำ
มันใช่ไหมแค่นึงเดียว
บ่นี่แม่ขาวดินี่
ของผมใหม่แค่นึง
มันขาวจนเห็นแบบข้างหลังนี่นี่ ดำ
ของผมใหม่แค่นึงมาของใหม่วะ
อันนี้ก็เคยใหม่พอลงเนาะพอลงตัวนั้น
เออแมนพอต้องตายละ
ไอ้น้องครับนั่น
พอต้องตายละแมนเลยเรียบร้อยเลย
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ปิด
นิดเดียวดินิดเดียวดิ ตัวที่แข็ง โอ้ประจำประจำ
อะไรระบบ
นี่กำลังเป็นไอ้น้ำออกเลย
เปิดบอลลมเบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์หนึ่ง
เปิดเบอร์ยางเปิดบอลลมเบอร์3ยาง มันจะเป็นแข็ง
ถามแล้ว
ขันเขาเปิดเบอร์3มันจะเป็นแข็ง
เอายาเขายิงท่านฉัน
เดี๋ยวให้มันไล่อากาศก็มึงใจห่อนไปเลย นี่แม่งมาตอนมึงมันถือว่าอะไรว่ามันตันมันเห็นแปลฟังหุ่นเลยเนี่ย
ดำยังในถ่วงเขาล่างเบิดเบิด
มันเห็นแปลฟังข้างหุ่นเลย เดี๋ยวมันเยี่ยมไม่กันมันจะเริ่มเป็นอากาศ
มันไหลยังอยู่ยังไงอ่ะเอาอีกเปิดเอาอีก
บออย่าเพิ่ง
มันมาติดแก้วแล้ว
เดี๋ยวมันก็ดันออกตูดพร้อมอีกง่ายอีก กูเคยเติมจนว่าปูดออกข้างหลังหมด
แตกลูกแม่ง
พูดแล้วไปดันออกข้างหลังหมดแล้ว ว่ามันตันเนี่ยพากันเขย่าแต่น้ำยาเข้าไปว่ามันบริดไปเนี่ย
ว่าไปฉีด
ว่ามันบริด แต่ปูดออกก้นพร้อมเลยทุบเลยก้นหินเลย ดีจะสายก็ระเบิด
ที่หาแล้วยาพอดี
มันพร้อมดูดอีหลีอ่ะแต่พร้อมดูดดีมันต้องต่ำกว่า40เวลาเบิ่นมันจะดูดลงเลยยังลองไปเบิ่นมั้ง ไปเล่งเครื่องมันอยู่ลง นี่คือความมันโดดดีแต่มันลง ลงอยู่อย่างลงอยู่ เครื่องคันนี้มันหลอกต่ำมึงบังได้แล้วกูอยู่เพิ่นเนี่ย มันลงอยู่แต่ว่าอยากให้ดีมันก็ต้องลงต่ำกว่า40
ลงจ้าลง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  ลงนี่ลงอีกเยี่ยมเยอะ กำลังเย็น เออนี่ได้การเลยนี่ได้การเลยนี่เนี่ยได้การเลยนี่เย็นนี่ เนี่ยได้การเลยนี่
แต่ว่าเขาบ่ทันอัดแต่ว่า ตัวตั้งเทอร์โมเขาบ่ทันตั้งดี
เนี่ย ที่ยิบเชี่ยผ่านี่ทำเลย
คันความดูดดีหลีมันต้องอยู่ประมาณ38
อันเขาเลี้ยง
นั่นคือเครื่องกับเศร้าเครื่องกับเดินหอบเลย
อันเขาเลี้ยงอันเขาเลี้ยง อันเขาเลี้ยงเนาะ
ว่า เครื่องมัน
เวลาเขาทำงาน
เวลารถทำงานเนี่ยแหละอันนี้คือความใหม่ เจ้าเครื่องนี่สี่เนี่ยเดินหอบเลยมันดูดแห้งโพด
เฮ้ย เห็นแล้วหนาวเลย สร้างหัวได้เสีย
กูเห็ดมาขั้นแรกก็บกวน แต่ขั้นนี้แหละ ตอนนั้นพัดลมมันน็อก
ประกวดเนาะบ่วิชาเจ้าหรือบ่ประกวด
แต่บกวนก็เป็นย้อนที่นี่แหละ
ศูนย์ไหนลังเดียวกับพวกหัวไอ้สร้างตัวน้ำยาเนาะโทษไปกับมาม่าเนาะเหรียญโตเนาะซื้อเองเราดอกหากับหัวเปิด เนี่ย ยึดเนี่ยล่ะเนี่ยเอาอยู่ยุติ
อ๋อมันยังเป็นอากาศอยู่ไหม เนี่ยเวลาสร้างที่เขาบอกเขย่าน้ำยาเข้าไปแป๊บเดียวก็ได้มาเติม
เอาแบบว่าจะมันเย็นเย็นไปเย็นแล้วโอ้เย็นแล้วสร้างเย็นแล้วเอาเลยนะปิดนะ400กับ500
อีก3 เดือนมาเติมรถ เพราะว่าน้ำยามันเขาให้หน่อยหมดมิจะล้ม
400 เอาโลเดียวหากินอย่างนี้เป็นหมื่นอยู่นะยาโลเดียว ไปได้เนี่ยนะ
ยังไงเนี่ย
ทำเนี่ย
มึงมาเคยเมียบ้าน
มาใส่เลย
มาแต่ธนาคารพ่อคนเป็นธนาคาร
โอ้ยโล่งดีปันหยัง เดี๋ยวรอแต่มันอัดแล้วครับ ตั้งชั่วโมงไปสูงกว่าบ่ แต่ว่ายังเป็นฟองอากาศอยู่ ยังเป็นฟองอากาศอยู่ ระบบยังเป็นฟองอากาศอยู่ครับเดี๋ยวให้ดู อากาศยังวิ่งอยู่นะ ที่จริงต้องเติมให้ตัวนี้ใสเลยครับใสจิ๊กเลย แต่เราเติมไปเรื่อยๆครับ การที่เราเติมน้ำยาแอร์นะครับเราต้องดู ตัวนี้มันจะมีบอก40 50ถ้าให้พอดีก็ประมาณ40นะครับแต่ถ้าคอมใหม่จริงๆก็ต่ำลงไปอีกกว่านี้อีก แต่ว่า ถ้าเครื่องเรามันไม่สู้ก็เท่าเดิมแล้วครับ ถึงจะให้มันต่ำแค่ไหนมันก็ เดี๋ยวเอาเครื่องลงอีก มันเร่งมากเกินไป อันนี้ก็เย็นครับ เย็นจนหนาวเลยทีนี้ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังงบประมาณที่ทำเองนะ ถ้าเราทำเองก็ เทอร์โม180 บาท เทอร์โม180ไดเออร์250น้ำมันคอมนะครับน้ำมันคอมตัวนี้ ขวดละ200นะครับใช้อย่างดีนะครับตัวนี้อย่างดี ต้องใช้แบบนี้นะครับอย่างดี เติมไปประมาณขวดครึ่งหรือ2ขวดถ้าเราล้างแบบสะอาดนะ ผมเลือกที่จะเติม2ขวดนะครับ แล้วก็ อะไรอีก น้ำยาล้าง ขวดละ60 บาทอ่ะ ตีหลวมๆไว้ก่อน น้ำยาล้างนะครับ น้ำยาล้างตัวนี้ขวดละ60 บาทครับ2ขวดอันนี้เอาล้างท่อข้างใน เวลาเราถอดออกมาเราเอาตัวเนี้ยล้างเข้าไปในระบบท่อนะครับ ทุกท่อเลยแล้วก็แผงเย็นแผงร้อนนะครับ นี่ เทเข้าไปในหลอดท่อแล้วมันจะเดือดออกมาแล้วสะอาดเลยตัวนี้ล้างแผงข้างนอกครับ เอาฉีดใส่รังผึ้งข้างนอก แล้วมันก็จะเกิดเป็น สิ่งสกปรกที่อยู่ในแผงข้างนอก ตามรังผึ้งมันจะออกมา แล้วก็ใช้เครื่องฉีดน้ำออกครับ ตัวนี้ก็พอเราใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราใช้น้ำยานี่ครับ อันนี้ล้างสะอาดเลยนะครับไม่ต้องใช้เบนซิน ตัวนี้ล้างสะอาดเลยครับ F11 ฉีดเข้าไปในท่อในแผง ฉีดประมาณ2รอบครับ ผมใช้2ขวดนะครับตัวนี้ประมาณขวดละ80 บาทครับตัวนี้ ใช้2ขวดนี่ขวดอีกขวดหนึ่งก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็น้ำยา ผมซื้อมาถังละ 2,300 บาท ได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับถังนี้ ที่จริงถ้าเราจะเติมเฉพาะรถเรามันไม่ได้เปลืองเลย นะ ไอตัวนี้ผมซื้อมาใหม่ ทั้งชุดมันจะมี หัวเติม แล้วก็มีถังน้ำยาแอร์มาประมาณ 1,990 บาทนะครับเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว มีหัวเติมมีน้ำยาแอร์ครับ 2,700 บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูมันจะมาในส่งนี้ในเน็ต คุณพิมพ์ไปเลยว่า ชุดอุปกรณ์เติมน้ำยาแอร์นะครับนี่มันมาเป็นชุดอย่างนี้ นี่ครับมาเป็นชุดอย่างนี้เลยมีให้หมดครับ เติมกระป๋องก็ได้ครับนี่ มีหัวแบบเติมกระป๋องให้ด้วย แล้วก็ถังน้ำยาแอร์ครับถังนี้ R134 ครับ นี่นะครับ ใช้จนแบบถ้าคุณมีรถสักประมาณ10 คันน่ะ10 คันน่ะคุณไม่ต้องไปจ้างเขาเติมเลย คุณไปจ้างเขาเติมรถแล้วคันละ600 บาท500-600 บาทนะครับ อันนี้คุณซื้อถังมาเนี่ยถังแบบเนี้ย 2,000 ถ้าของธรรมดาจะเป็น 2,300 ถ้าของอย่างดีก็ประมาณ 2,700 นะครับ แต่เราซื้ออย่างดีมันก็จะดีกับรถเรา 2,700 ถ้าคุณมีรถ10 คันคุณจะเติมอยู่ประมาณ เอาอย่างน้อยๆอ่ะปีครึ่งถึงจะหมด ถ้าระบบรถคุณดีจริงๆก็2 ปี <laughs> ไม่หมดนะครับ13 กิโล ถังหนึ่ง ไม่หมดผมใช้มาจนแบบ นานแล้วครับเนี่ย เติมให้ลูกค้าบ้างเติมใครมาก็ขอเติมก็เติมไป เดี๋ยวไปดู นะครับอันนี้คือให้ดูแบบเปิดเผยเลยนะครับไม่มีปิดบัง นี่ตอนนี้ระบบน้ำใสกิ๊กแล้วครับนี่ ไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่ต้องเติมต่อนะครับก็คือพอแค่นี้ถ้าเติมเข้าไปอีกระบบจะร้อนจัดครับ เติมแค่นี้พอนะครับ แล้วก็จะถอดสายออกนะ อันนี้ก็ปิด เรียบร้อยแล้ว นะครับปิด แล้วก็ถอดได้เลย ถอดออกได้เลยครับ แล้วก็ปิดฝา ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่ น้ำ เป็นน้ำแข็งถ้าเย็นกว่านี้ก็เป็นน้ำแข็งครับ ถ้าเกิดแอร์เป็นน้ำแข็งนะครับ น้ำยาเหลือน้อยนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องดีเลย ถ้ามันเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ย ตามเนี้ยน้ำยามันเหลือน้อยมันฉีดแบบ มันมีฟองอากาศนะครับ ก็เติมน้ำยาเข้าไป อันนี้ก็โอเคแล้วครับ อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับไม่ได้มีความรู้มาแบบเรียนมานะ คนละพักรักจำนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวดูคันจิปอ เดี๋ยวมารอลุ้นกันจิปอว่ามันจะติดไหม ว่ามันจะใช้ได้ไหมดราก้อนบอลใช้ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ